ครับผม MaSterKunG GaMeZ นะครับ ก็วันนี้เราจะมาโปรโมทช่องหรือ channel นะครับ ผมกินข้าวอยู่ครับ ขออภัยนะครับ ชื่อ channel ตีมาสเตอร์ทีวีนะครับ ก็มันก็มี intro ใหม่มาแล้ว วัดระเบิดโหสุดเจ๋งครับ รีโฟนะครับ ตีนะครับ ตีมาสเตอร์นะครับ ทีวีนะครับ กด sub เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ ทางร้านเขาไม่ได้ขอหรอกผมโปรโมทให้เองนะครับ ก็เขาโปรโมทช่องผม ผมก็ต้องโปรโมทช่องเขานะครับ เพื่อเป็นการตอบแทนนะครับ เดี๋ยวผมจะมาโปรโมทอีกช่องหนึ่งครับ ชื่อช่องว่า ผมไม่ได้ชื่อนะครับ เดี๋ยวไปหาเองนะครับ